ครับวันนี้มาพบกับทางเต็นท์ newgarage นะครับ เรามาดูกันรถที่ลูกค้าสอบถามเข้ามากันเยอะมาก ว่ามีเข้ามาไหมเจ้า บี เอ็ม F สามสิบ อ่า สามสองศูนย์ ดี นะครับ มีเข้ามาแล้วครับคันนี้เข้ามาล่าสุด คันนี้จะเป็น สามสองศูนย์ ดี F สามสิบ เป็นตัวสปอร์ตนะครับภายในแดง เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วลูกค้าที่ผมแจ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย สนใจรีบทักเข้ามาได้เลย เพราะว่าลูกค้าหลายคนครับ สนใจที่ไม่ไม่ทันคันก่อนๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวราคารถเสร็จ แต่งอะไรครบอย่างเงี้ยครับ ราคาคิดว่าน่าจะไม่ไม่ถึงเก้าแสนครับผม เป็นเจ้าของเจ้า บี เอ็ม คันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวรถเสร็จเดี๋ยวมาสรุปราคาให้อีกทีหนึ่งครับกับรายละเอียดของแต่งนะครับผม